ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้ผมจะมา พามาชมครับต้นนี้ครับ นาคราชประทานพรครับ ที่ผมออกคลิปไปตั้งนานครับเดี๋ยวนี้คือต้นมันโตมากเลยนะครับ เนื้อต้นเขาโตมากครับ บางคนพบปัญหาใบเขาไหม้พวกนี้ครับปลายใบเขาไหม้พวกนี้ครับ คือส่วนมากแล้วผมจะเลี้ยงไว้ใต้ต้นไม้ครับเพราะที่นั่นคือมันชุ่มมันเย็นนะครับ อากาศเขาเย็นสบายครับทำให้ไม่รู้สึกอากาศร้อนพวกนี้ครับ ใบเขาก็จะสมบูรณ์นะครับ ปลายใบก็จะไม่ไหม้นะครับนะครับ สวยงามอลังการมากครับนาคราชประทานพรครับ เนี่ยต้นเขาสูงใหญ่มากครับตอนนี้ครับ หลังใบเขาจะออกน้ำตาลนะครับ ข้างหน้าเขาจะออกเขียวเข้มนะครับเป็นเงาเลยนะครับ ก้านใบเขาก็จะยาวหน่อยครับชูตั้งขึ้นนะครับ ผมมีต้นเล็กอีกต้นนึงครับ ต้นเล็กก็จะประมาณนี้ครับทรงเดียวกันนะครับ ครับสวยๆส่วนตัวนี้ไม่ใช่ว่าด่างนะครับ ใบเขาแก่จัดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าได้ใบแบบนี้ทุกใบถ้าเป็นสีนะครับก็จะสวยน่าดูครับดูครับ ใบเขาสวยอลังการครับเห็นไหมถ้าเป็นด่างเหลืองนะครับ แต่เป็นใบแก่นะครับ ใบปกติเขาครับ ผมเอาไว้ใต้ต้นมะม่วงนะครับเห็นไหมครับ ใบเขาจะไม่มีรอยแผลรอยไหม้อะไรนะครับ เงางามสมบูรณ์ครับ ก็เป็นต้นหนึ่งนะครับที่สายเขียวต้องเก็บเอาไว้นะครับ ถึงไม่ด่างก็สวยนะครับราคาก็ไม่แพงครับประมาณ250 300 350หลักร้อยอยู่นะครับ ราคาตามท้องตลาดตอนนี้นะครับแถวบ้านเรานะครับ แต่ว่า ดูแล้วราคา ถ้าคนไม่รู้นะครับน่าจะพันกว่าบาทนะครับ แต่ที่จริงแล้วแค่200-300นะครับ ต้นไม้ดูไฮโซนะครับ ราคาบ้านๆครับ สวยงามแล้วก็หายากหน่อยนะครับต้นนี้ครับ ถึงแม้จะหายากแต่ว่าราคาแสนถูกครับ วันนี้ก็เขาฝนจะตกอีกแล้วนะครับ สวยงามมากครับ พวกนี้จะเป็นใบเดียวนะครับ แต่ละก้านจะมีอยู่ใบเดียวนะครับ กระดูกก้านใบเขาจะชัดมากครับ ใบก็ยาวนะครับ ก้านของใบก็ยาวนะครับ ทำให้ต้นดูสูงสง่านะครับ เป็นตระกูลบอนชนิดหนึ่งครับ เห็นเขาปลูกในกระถางทรงสวยครับทรงสูงครับจะสวยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกต้นนะครับที่ผมพามาดูวันนี้สายเขียวนะครับ กวักพระพรหมครับถึงแม้ไม่ด่างก็สวยนะครับดูใบครับ อลังการงานสร้างครับ เป็นรูปหัวใจนะครับเห็นไหมครับ เขามีเป็นรูปหัวใจนะครับ ลายเขาครับ ถ้าด่างเขาจะมีสีเหลืองอีกนะครับ เหลืองแต้มนะครับ ราคาก็จะแพงหน่อยครับ ถ้าเป็นสายเขียวตอนนี้ราคาก็อยู่ประมาณนะครับ350 400ประมาณนี้ครับอย่างต่ำสุดก็350ครับ อยู่ที่ทรงแล้วก็ไซส์นะครับ ทรงลำต้นสวยก็จะแพงนะครับไซส์ใหญ่ก็จะแพงอีกครับ อย่างต้นนี้ก็ น่า400 500ประมาณนี้ครับ ใบเขาใหญ่เป็นริ้วๆเลยนะครับดูใกล้ๆเห็นเป็นริ้วๆเลยนะครับเป็นขีดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะโตกว่านี้อีกนะครับ โตกว่านี้เยอะเลยนะครับ พวกนี้ก็เป็นตระกูลบอนอีกชนิดหนึ่งนะครับ ลายก็ขาวสวยตัดกับสีเขียวนะครับ ใต้ใบจะไม่มีลายนะจะเป็นเขียวอ่อนนะครับ เป็นคลื่นเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเขียวเข้มครับ เรามาดูต้นเล็กต้นเล็กจะเป็นเขียวอ่อนนะครับ เขายังเล็กอยู่นะครับ ต้นเล็กใบก็จะเล็กด้วยนะครับ ดินปลูกพวกนี้ผมก็จะใช้กาบมะพร้าวสับนะครับ แกบเผานะครับแล้วขุยมะพร้าวนะครับ3อย่างครับ รองก้นด้วยกาบมะพร้าวสับอีกทีนะครับเพื่อไม่ให้น้ำขังนะครับเวลาเรารดน้ำครับน้ำจะได้ไหลจากข้างบนสู่ข้างล่างแล้วออกไปเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับพวกนี้เขาชอบน้ำมากครับความชุ่มชื้น เยอะๆเขาชอบความชุ่มชื้นครับ บางทีน้ำขังยังได้เลยนะครับ กวักพระพรหมไม่ใช่ว่ามีเฉพาะสายพันธุ์นี้นะครับเขามีป่ายนะครับ สายพระพรหมป่ายนะครับ อย่างตัวนี้ครับ เขามีป่ายนะครับ ลายอีกลายหนึ่งครับเห็นไหมครับ ลายเขาจะไม่เหมือนกันครับ แต่ผมไม่รู้ว่าพอโตแล้วเขาจะ ใบโตเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เพราะผมไม่เห็นตอน สายพันธุ์นี้โตนะครับ เห็นไหมครับลายเขาจะไม่เหมือนกันเพียงแต่เขาจะมีสีขาวป้ายเหมือนกันครับ แต่ว่าลวดลายจะไม่เหมือนกันครับ ก็จะมีอีกโซนหนึ่งครับ ก็เป็นป่าเหมือนกันผมซื้อมาชุดเดียวกัน ตัวนี้ไม่มีป้ายเลยนะครับ มีแต่ริ้วนะครับ แล้วเขาจะมีลวดลายอื่นอีกนะครับ ผมเห็นนะครับ อยู่ที่บางต้นนะครับ เขาแผงกันนะครับ บางทีบางต้นก็เป็นแผงเป็น ขาวลายอื่นนะครับ มันมีหลายลายนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงกวักพระพรหมต้องพูดถึงลายนี้ครับ ลายยอดฮิต ปลูกกี่ต้นก็สวยนะครับ สายนี้ครับ สายพันธุ์นี้คือกวักพระพรหมครับถ้าพูดถึงกวักพระพรหมคือสายนี้นะครับ เป็นสายที่ได้รับความนิยมมากนะครับ ใบรูปหัวใจครับ ยิ่งโตใบก็ยิ่งโตตามครับ ความยาวก็จะยาวด้วยนะครับ เห็นบางทีบางต้นตะลึงเลยนะครับ บางต้นโตมากครับ นะครับ อากาศบ้านผม รู้สึกว่า จะครึ้มแล้วครับฝน น่าจะตกนะครับ เห็นครับปลูก ดูยังไงก็สวยนะครับทรงเขาครับ ตั้งไว้โชว์ครับสัก 2-3 กระถางครับ แต่บ้านผมนี่ปลูกไม้ใหญ่ไม่ค่อยได้นะครับ ไม่มีที่เก็บนะครับ ต้องปลูกไม้เล็กๆไว้ครับ ต้นนี้ก็โตไวนะครับ ไวมาก บ้านผมก็จะมีอย่างละ 2-3 ต้นพวกนี้ต้นใหญ่ๆพวกนี้ครับ มัน ต้นโต ไม่มีที่เก็บ คล้ายๆฟันเลื่อยนะครับพวกนี้ครับ นาคราชประหารพรก้านดำนะครับ เพราะก้านเขาดำนะครับผมเลยเรียกว่าก้านดำนะครับ บางครั้งผมก็ใช้กับมะพร้าวสดนะครับ เยอะเลยนะครับ แล้วทุกเดือนผมก็จะใส่ปุ๋ยสูตร15นะครับ กระถางหนึ่งแล้วแต่กระถางครับ ถ้าโตประมาณนี้ประมาณ10 เมตรได้ครับ ผมจะใส่นะครับ ใบยาวแปลกดีนะครับ ไม่เหมือนสายพันธุ์อื่นนะครับใบตั้งตรงเลยนะครับ ต้นนี้ราคาก็น่าจะมากกว่า500นะครับ บางคนนึกว่าต้นหนึ่งราคาเป็นพันกว่าบาทนะครับ แต่ก็ ถ้าเจอถ้าเราถูกใจราคาก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับ เราถูกใจซื้อแพงก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเป็นไม้ที่หายากครับไม่รู้ว่าตอนนี้เราเห็นราคาแพงแล้วเราจะหาราคาถูกๆแล้วพอเราไปหามันไม่มีครับ เจอร้านไหนก็ซื้อร้านนั้นเลยนะครับ เป็นไม้ที่หายากตัวหนึ่งนะครับ ไม่ใช่จะมีในท้องตลาดเสมอนะครับ บางร้านเขาก็ห่วงนะครับมีแค่ต้นสองต้นเขาก็จะเก็บเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เขานะครับ อย่าลืมนะครับให้เขาถูกแดดนะครับครึ่งวันเช้านะครับอย่าให้เขาถูกแดดนะครับ ตลอดทั้งวันนะครับยิ่งแดดตอนบ่ายๆเที่ยงๆพวกนี้ครับใบเขาจะไหม้ครับยิ่งปลายใบเขานะครับเขาจะไหม้นะครับ ครับวันนี้ผมก็มาแนะนำ ต้นไม้นะครับสายเขียว2ชนิดนะครับ นาคราชประทานพรก้านดำนะครับแล้วก็ กวักพระพรหมนะครับ แล้วก็กวักพระพรหมป่านะครับ ขอดูอีกนิดครับสายนี้ครับ สวยงามมากครับ ดูทีไรก็สวยงามครับ เป็นต้นโปรดอีกต้นหนึ่งนะครับสายเขียวนะครับที่ควรมีแล้วก็สะสมนะครับเป็นไม้มงคลนะครับไม่งั้นเขาไม่ได้ชื่อว่าพระพรหมนะครับเก็บเอาไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นมงคลนะครับเป็นนาคราชนะครับ ประทานพรนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ